แม่สงค่าแม่สงปีปีน้องน้องไอ้ก้อยไอ้เซผู้ป tamam. ันแห้ง no ข e ้าวใส่มะหอมกุ no? ๊กก um, ็กุ๊กก้นกุฏิกุ๊ดังตะมดตังแสงค่ะเมื่อหน่าเป็นวันที่๒๘เรือนทนที่ฮาเป็นสองเห็นเาเอ็ค่ะในวันเมื่อหน่าย้าวเดอออนปีปีน้องน้องเฮาค่ะกว่าด้วยเงาไล่ลองเงินในเมืองใต้แหล่ตีในเมืองคมตุ่มอิดหนึ่งว่าจังหนังไหนค่ะอ่อนตั้งสุดหน่เดอออนปีปีน้องน้องเฮาค่ะกว่าด้วยดีวิ่งลาเซวว่าจังหนังไหนค่ะ ปานว่าเยเงินแล้วเนาะอันเปิดไว้ที่ในเวงลาเซลจึงได้ปอดของในมีเยเงินกับพ่อจ้าซีีเอยาโยมาแเมียมมาสิ่เยในว่าไหนค่ะกวนลาเซลล่นี่ว่าย่ําเหลียวในการกวาดถกถอนเงินทีปานนั่นอย่าเปิดเลยแฮงไนอ๋อเลป้าตั่งนั่งป้าพามเสียวแลกวนอนไปตีนาปานนั่นกเหลียวค่ะอ นห i, น,หน,นึ่งก้อนไร่ข้าวเดบันทุนกหาแ0,000นเปียวานในเสตามังก้อนในไร่2องถึงสามแสนเจ้าในกล้วยในขวานะมังก้อนไร5ห0แ0นเต็มอยู่ในอ่ะกํานน้นแหละมือหนึง่งและมือนึงก็อําเหมือนกันก้อนนึงและก้อนหนึ่งมันอําเหมือนกันในขวานะพี่พี่น้องๆค่ะกํานั้นแนวแถวฝ่ายหนึ่งก็อย่าม,มือเหลยวในเป็นข้าวย่ามอันซึกมานปืนผ่าไว้เป็นไม้มีซึการาเชล่อและก้น ตั้งวานคะ่ะเนาะก้นต่างวานคะ่ะน่ะติมันนอนไปเขา้าเถวเอาเหมือนก้นตีนในเวงนั่นเป็นอันหยาเพิดใน,นเอามังก้อนไหนป้อนลาจางปี่นองก้นมืดกือก้อนหูจักในโคในเวงจนนั่นกว่าเขา้าแถวเอาคิ้วไว้ปันเห็นนั่นขวานะก้อนอันอยู่วันนอกหน้าปางคะ่ะเนาะก็เดลีว,วา่าก้นก้นลาเซียวขนารลนนันแทงว,วา่าก้นลาเซียวอันอยู่วันดอกหน้าปางก้อนหนึ่งขณรลานในว,วา่า เข้าคายอยู่วันนอกหน้าปางขนาดนอแต่เด็กกว่าไปเอากลางคํากลางขึ้นซึ่งหนังก้นในเวยงนั่นอ่าไหลย้อยวนว่าพักตู่เขาพักตู่เขาออกเว้งตีลาเสียวในเพราะว่าอ่าใจข้ายา่ำฮกโมงกลางในเนยเขาอ่าเปิดปันก้นกว่ามากอบในแลไล่จางก้นหูจักกันว่าปีน้องกันว่าอันอยู่ในเวยงเะนั้นขนาดนอกว่าเข้าแถวไปปันเขา เทาคาแนไรปันเขาหนึ่งก็หาเหงต่อถึง10,000นะค่ะก้วยกะว่าเขาไปปันเฮาตอนไหนก้อยปราะว่าเฮาข้าวกว่าแผวเย่วกอก้นไปปันเฮานั่นเขาเมื่อเย่าเฮ่าคาซ้ํากว่าปุ๊ดเอาตีกีตีเขาไปปันนั่นนะค่ะอ๋อค่ะมันเป็นเห็ดไหนค่ะวานะย่มเลี้ยวในตีเตึก ATM ก็อํามีเงินในมันมางห้านกําน้าค่ะนอห้านขายข้อของ เจ้าหน้คณะเขาอำหับเงินในแอปพลิเคชันเหมือนเจ้าหนอนเว็บมานี่เขเปเจ้าหน้าในนี่ค่ะว่าเป็นไว้ให้ในคณะมันปองว่าจ่ายเนอร์ออนไลน์มแล้วให้เนี่ๆเนาะก็แปลว่าเปิดห้าบในค่ะออลายตีหลายตั้งเนี่ยอำหับวะเนี่ค่ะก็แปาว่าเป็นสายของสีซึ่งมานจ้าหนุนซ้มกว่าทุ่เงินเมื่อไรก็ซำลายค่ะว่านะอำมี่องมัดอำมี่องมักตัดสั่งเน่เนาะก้นปืนตีลาเซลแต่ก็ลานในหนังในเนี่ยค่ะ มันเจังนน้นหนังเก่าข่ะวานะ่ามันหนังที่เกี้ยงตรงจึงได้ปลอดออกห้องเจ้าในก็เหมือนกันค่ะเดาะเย่งเงินกับป้อเจ้าว่ะตึกปืดปันในก้นเมืองกอดทุกเงินทุกเงินเจหาหนใน,นกองลรใจข้าวย่มนั่นนะนะ่ะเนาะทบดัง้งอย่าผิดในคะ่ะเะยกว่าไปจเจมเอเจ้ากวนไปทุกเงินในมากขับกันไว้น้าเปยใจใน,นอ่อนกันจุก ตากแดดตากฝนให้หนาๆเนาะหนึ่งก็ได้ขับปันสอง0 0นก้อยในวา10ปีปันได้ก้อนหนึ่งก็ขับปันส0 0 0 0นในอ่เป็นไวเฮ้เจังไหนขานอี่นอ้อค่ะนอกเรือเซนนนเหมือนจังหนังตึก ATM จกเอ็จ้ในอไววเส้นเสื้อยืดอ่านหนาเย่าในถูกปีกเคิงจากอําจังถูกถอนเงินต่อถึงย่าเหลียวในค่ะอันนี้เป็นเงาลายติดตังปลดเก่งตุงในเขาคอมมอนอันีนกอไรปรุยเอียมาที่ห้องการขาโพเตฮอกอ,ออกไหวในค่ะ ลองในค่ะเนาะมันเป็นมาหลายหลายวันเนาอเลยเข้าค <fair. S 1> <right>. ันได้ยินข่าวมันมาหึงอย่างเนเสต่ะเ้รยกันว่าต่อถึงวันมือเหลวก็เงาลายมันก็เยังตึกเป็นไว้จ้งนัินอยู่นะคะเอานะเกี่ยวกับเรลองการเงินการต้องตีในเมืองแ่ละดีในเมืองคมตุ้มปองว่าเงาลายมันก็ไปแลกลายสังยังตึกก็เอาเงินตีในป่านว่าสัมมาังได่ก็ยั่งตึกยาบอยู่เป็นไว้ให้เนืนค่ะเนาะ กำไรข้าวที่ออนพ่นองข้ากวก็ด้วยคันเลกเงินคาโลซัมเป็นจังื้อมีจังื้อหลานนอมื้อใน,นะะเนีค่ะเพราะว่า1 0 0 0 0 0เปียในขณะเี่แลเกเงินอยู่เอดยูเอดว 60. ตอหลานเนีคะห0 0 0 0 0เปียในแลกแรเงินต่อหลาย US 60.6 6ดอลลาร์นะคะนะเนาะกาไรเพราะว่านะเป็นเงินจะปานคะ่นะเนาะเงินเยียน0 0 0 หนึ่งแสนเปี้ยในเลียกไรเงินจับป่านโคกแห่งโคกปากโคกสิบสองเยียนค่ะกำไรนเงินแขกเนาะหนึ่งแสนเปี้ยนในเปียกไรเงินแข่สามปากแปดสิบพายหยวนค่ะสามปากแปดสิบพายหยวนเนยอ๋อกำไรนมาด้วยเงินไทยค่ะเงินไทยหนึ่งแสนเปี้ยนเลีกไรเงินไทยหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้าค่ะหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้าหนึ่งหง ก้าสิบห้าหนึ่งแปดเก้าห้าว่าจังไนค่ะอ๋อค่ะนาะาค่ะเดี๋ยวเลยหันว่าขันเงินมาลงลงลงมาลงมาขนาดเมื่อเหี๋ยวในเป็นพันแปดปลายกย้วค่ะหนึ่งเฮงแปดปากปลายก็เย้าในค่ะอ่อมถึงพันเก้าเย้วค่ะนะค่ะลูกดีในเสียก็ในเขาเลก็ด้วยขันคํำอ๋อค่ะเขาเหนไว้ในติมีขันคํำตีในเมืองไตเมืองคมตุ้มปยยอกก็ขันคํำตีในเมืองไทยค่ะ คันข้าี่ดนเมืองได้เมืองคมตมในเป็นคันข้าอันออกมาเหมือนในวันที่28เแดข้าวยา้ไวัวันสองโค่ะตีตากรงค่ะนะตีตากรงในค้าแตงค่ะสิบหกเปนหนึ่งแกบไหลหนึ่งล้านหแสนเจ็ดหมนหเหงค่ะ,อ,ะอว่าเป็นค้าหางเคิงซหนึ่งแกบไหลหนึ่งล้านสี่แสดหมนสองเหงาปากค่ะตีเว้งเหลือค่ะค้าแตงหนึ่งบไหล 1นึ่งล้านหแสนเหมสเหงประว่าเป็นคําหางเคิงสัมหนึ่งแกบหนึล้านสี่แสนแปดหมื่นหงเฮงหาปากค่ะตีเว้งหลงต้นตี้เนาะกําเนี่ยีเว้งหลงต้นตี้จึงได้พอจานคําแตง1นึ่งบไหลหนึ่งล้านหาสนเหมนสเหงคำหางเคิงสัมหนึ่งแกบไหลหนึ่งล้าน4ี่แสนหมื่หงเหงหาปากลาเซียวค่ะ คําแต่ง1จกบไหลหนึ่งล้านห้าแนเจ็ห่ฮงคําหางเคิง1 4, 80, 000, 5, 000, น,นึ่ง0้านสี่แสหม่งเฮงห้ักอันในเป็นขันคําตีในเมืองโมตุ๋มแหลเมืองไต้อัน,นแสงคําสวยแทดขนาะเขาต่างไว้กาขันมั่นในเขาป้อว่าเฮาค้ามากด้วยขันค้ำในคณะหนึ่วันเกม,มั่นลายเป็นลายกํนะ้มคณะเก้าโมงข้า,ขาหันเขาโพสตในแต่เป็น เกาโมงกัาหนึ่งเนาะเกาโมงกัาหนึ่งสิบสองโมงเยวกับไววันสองโมงเ่ยค่ะอันที่อามันเี่พี่น้องค่ะได้ได้ก็เป็นเมื่อวหววันสองโมงเดี๋ยวอะไรอัปเดตข่าวลือนสุดตอนดัดในวันเมื่อไนนเนี่ยค่ะกัาในเข้าค้ามากด้วยขันคันข้ามดีในเมืองไทยเนาะคันข้ามดีในเมืองไทยคําแตงค่ะเพราะว่าเข้าคำมีเสียกว่าขายเขาฮับซื้อเนี่ยหนึ่งวัดเนี่ยสองหมื่นเจเทงก่าปากค่ะเพราะว่าเข้าคามีเงินเสียกว่าซื้อซ้ำสองหมื่นแปดเฮงค่ะเนาะ คำหางเคิงค่ะหนึงหวานเลย27,3หมเปากก็เนาะเพราะว่าเฮาค้ากว่าซื้อซ้ํา28,5ปากนะค่ะอันนี้เป็นคําหางเคิงเนาะคําหางเคิงได้ได้เฮาค้าเด็กว่าซื้อก็ดีกว่าขายก็ดีค่ะเนาะกะขันมันแต่ก็มันก็ติดแลกลายเลยสิอันนี้น่ก็เป็นไรมันอยู่ดีนไร้มันแทงขาลายมันหยาบพันไร้มันง่ายพานไรมันหังหรือห้าโยโย่ห้าเนี่ยเด็เป็นเฮ็ดจังนั้นแทงว่าหนังไหนค่ะอ๋อ อ๋อค่ะเมื่อีนก็มาถ่อมเกี่ยวกับเลยลองเงินลองตองค่ะเนาะเฮาคะก็คัดใจปักตาตววอยู่คะนาวะเงาไล่กันเงินในวันเมื้อีนเป็นจึงหือมีซึงหื้อในคเนะนะหื้อเข้าขาดไต่ไรับพถอมหูเงาไล่คึ้นันนันในค่ะนะย้อนถามพี่น้องค่ะอีกหนึ่งค่ะ์ลุใข่ไข่ถอมใข่หันตั้งหันถึงปีปีน้องๆพบันแห้งเท้าใส่หมวหอมคเนาะว่ะสังเจอหนังว่าปีน้องเฮ้าคะมีเงินไหวเงินมานค่ะเนาะมีเงินมานไหว เป็นโหปักแสนมันเนี่ยจังปีน้องเฮาคาเตเฮจังหืออ่าจะแต้มได้มากปันค่ะนะติเอาเงินนั่นกว่าเฮ็ดสังจ้าเต้มาปันไรคะ่ะนึงไในเต่กว่าซื้อข้ามน่กว่าซื้อเฮิอ,นอ์น่กว่าซื้อตีลิ้นกว่าซื้อโมูซื้อโวซื้อควายไวเนี่ยปีน้องเฮาคาเตเฮสังเขายกตัวอย่างมัน,งน่งยๆเนาะสั่งว่าปีน้องเฮาคามีเงิน,น,นะนหนึ่งเหงแสนนะหนึ่งเหงแสนในปีน้องเฮาตะเอาเงินหน่ เฮ็ดสั่งบางก็ก็ว่าเฮาได้ไเฮ็ดสังเตะเก็บเงินไว้เฮ็ดจังนั้นแก่บางก็ก็ว่าโอ้เฮาได้เหมือใครเก็บเงินเฮาได้กว่าสื้ออันนั้นอันนั้นไวหวไงพี่น้องเฮาค่ะจ้าแต้มมาด้วยเลยค่ะนะเตะเฮ็ดสังเลยค่ะเนาะเพราะพี่น้องค่ะแต้มมาแต้มมาเพรเฮียวันเฮาค่ะแต้มาเฮาค่ะแต้มาอบโอ้กันป้าแทงเกี่ยวกับเรื่องหอคอซะ้นใดเลยค่ะนะเนาะพันตั้งหันถึงวันอะไรค่ะนะยินจมกัวก็คขายินให้อยู่เลยกินวันและรอดเพกัอนเซกําคาน้องเหม่สงค่ะ